สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาทำ challenge นะครับฟาร์มของในวงฟ้าเท่านั้นครับก็คือกฎของเราก็จะมีอยู่ว่าฟาร์มของแค่ในวงฟ้าถ้าเราฆ่าตัวตายในวงฟ้าไม่ใช่ดิถ้าเราฆ่าศัตรูตายในวงฟ้าเราก็สามารถฟาร์มได้นะครับแต่ของที่อยู่นอกวงฟ้าทุกชิ้นเราห้ามฟาร์มครับทุกคนรวมถึงศพรวมถึงเห็ดรวมถึงกระสุนอะไรต่างๆนะครับคือห้ามนะครับมาดูสิว่าอุ้มเมอร์จะรอดจาก challenge นี้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมไปลุยกันเลย stream ทุกวันเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับสามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผมเวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะ มาครับทุกคนครับหลังจากที่เราทำคลิปฟาร์มของแค่เมืองเดียวไปนะครับรอบนี้ครับไต่แรงฟาร์มของแค่ในวงฟ้าเท่านั้นครับซึ่งวงฟ้าของเราอยู่ที่อู่เรือครับกฎของ challenge ก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือฟาร์มของแค่ในวงฟ้าครับผมฟาร์มกล่องศพอะไรได้ปกติเลยครับในวงฟ้าเท่านั้นนะถ้านอกจากวงฟ้าก็คือเราไม่สามารถฟาร์มได้ครับทุกคนครับ มาดูซิว่าอูเมอร์จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเป็นเมืองอู่เรือด้วยนะผมไม่ค่อยได้เล่นแบบเมืองอู่เรือมานานมากแล้วนะครับอันนี้นานจริงอันนี้นานจริงอู่เรือคือแบบไม่ได้มาเล่นแบบนานมากครับทุกคนครับมาดูซิว่าภารกิจของผมจะสำเร็จหรือเปล่าต้องโดดไปที่ดีใช่ไหมเนี่ยโอเคไปก่อนครับ โอ้โหขอให้ถึงนะรอบนี้เนี่ยผมใช้เป็นเจ้าตัว skill พาโลมามานะครับเพื่อมาเก็บกระสุนประมาณ3แม็กใช่ป่าวะ120นัดมันกี่แม็กวะแม็กหนึ่งมี30อ๋อ4แม็กเลยนะครับผม4แม็ก ก็ประหยัดกระเป๋าให้กับเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มด้านในก่อนแล้วกันครับ เหมือนจะมีตัวโดดไหมไม่มีนะใช่ปะ แต่เมื่อกี้เหมือนจะมีตัวตามมาอยู่นะครับ ไปครับไปที่ดีก่อนครับตรงนี้ฮะ น้องแซนต้าของเรา โอ้ผมว่าเป็นวงฟ้าที่แบบฟาร์มอิ่มแน่นอนครับทุกคนครับ ไปฮะ อุ้ยมีตัวเว้ยไอ้บ้าเอ้ยมีตัวได้ไงวะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ จังหวะนี้มีตัวผมครับ โอ้โหด้านในผมโอ้ ไม่นะเว้ย น้องไม่มีปืน พี่ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน พี่ไม่มีปืนน้องพี่ไม่มีปืนน้อง พี่ไม่มีปืนน้อง จุกก่อนครับทุกคนครับ มาดิ ตึงหรอ ขอเก็บของก่อนแล้วกัน พันยานครับทุกคนครับ โอ้โห ไม่มีปืนเขาเล่นกันไวเกินครับเหมือนมันจะแบบโดดถึงเหรอวะเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ตอนแรกคิดว่าโดดไม่ถึงครับทุกคนครับเกือบตายฟรี และจอกระตุกครับ sorry ครับทุกคนครับ สงสัยมือไปโดนสายครับเมื่อกี้มาตรงนี้ได้1 kill ครับผมถือว่าสวยอยู่
ว้าว
อยากเล่นปืน VS ว่ะ อุ้ยตรงนี้ คนฟาร์มหมดแล้วว่ะ แสดงว่าตัวนี้มันอยู่แถวนี้ครับด้านบนครับเจอละได้ยินเสียงแล้ว1ตัว เห็นแต่หัว ยิงไม่โดนว่ะ ผมวิ่งไปเลยแล้วกัน เพราะว่าจังหวะนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้ว หวัดดีเพื่อนเอ้าเฮ้ย หวัดดีเพื่อน หวัดดีน้อง ไปครับผม หวัดดีน้อง เรียบร้อยว่าตกใจหมด ยูเฉยก็วาร์ปลงได้ มีตัวมาอีกแล้ว ไม้หมดเลยมา ไม้หมดเลยมา บนหัวผมครับ ด้านหน้าผมก็มี โอ้โหด้านหน้าอู่เรือก็มีอีก แม่งจะเยอะไปไหนวะถ้าไม่ฆ่าตัวด้านบนก็ไม่มีสิทธิ์ได้ฟาร์มหรอวะ จังหวะนี้มันก็ต้องใส่อย่างเดียวแล้วแหละครับ สวัสดีน้องเรียบร้อยมา ถ้าผมไม่ฆ่าตัวด้านบนผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้ฟาร์มมาทุกคนครับดังนั้นมันต้องฆ่าครับ ด้านหน้าเรามีตัวอีกนะครับ โอ้โหกระดักระเบิด เยอะจริง เปิดไปครับ มีตัวมาอีกโอ้โห หวัดดีเพื่อน มาอีกมาให้หมดเลย เอามาดิมาดิ เรียบร้อยไปดิ จะมีอีกไหมเนี่ยจะมีอีกไหมเนี่ย โอ้โห แต่ละเกมแม่งลำบากเกิน จะมีอีกกันไหมเนี่ย แม่งมาแบบ summer sale จัดอะครับทุกคนครับไป เดี๋ยวผมเก็บของเยอะๆก่อนครับเอาสักยา10 กล่องแล้วกันนะโอ้โหยาผม16 กล่องแล้ววะ ยา10 กล่องแล้วกันครับ กระสุนสัก300กระสุนซองสัก2 แม็กพอปะ3 แม็กโอเค กระสุนซอง3 แม็กครับ เดี๋ยวผมไปแลกกล่องกับไอวอลเพิ่มดีกว่า กระสุนซองสักประมาณ2 แม็กก็พอนะผมว่า จะได้แบบว่าเต็มที่สักหน่อยนะครับเกมนี้เราฟูจัดนะครับของผมคือแบบล้นเลยอ่ะทุกคนเอาจริง ล้นมากครับตอนนี้ครับ แลกนี้ไป มีอะไรบ้างวะที่เราต้องแลกอันนี้ด้วยไหม เอาให้หมดครับ ผมใส่ของแต่งกระเป๋าแล้วนี่หว่า โอเคมันแลกได้แค่นี้ครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่า จังหวะนี้ฟอร์มคือแบบโคตรตึงอะครับทุกคน จะขึ้นมาถมผมแต่ไม่ดูว่าผมแบบตึงแค่ไหน แล้วโดนไปครับอุ้ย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  ผมโดด <laughs> ผมเดิดก็มาเขามีแต่โดด มันนั่งเก็บของอยู่อะ ไงดีวะ มันไม่เห็นเราครับนี่มันอยู่ด้านบน เอาไป ไม่โดน ไม่โดนก็ถอยดิครับรออะไรนะฮะ ผมก็ไม่อยู่นะเว้ยถ้าจะให้ผมขึ้นไปชาร์จผมไม่อยู่นะเว้ย <laughs> โอเคเราเสียระเบิดหนึ่งลูกแล้วครับทุกคนครับต้องไปเล่นเมืองพีคไหมครับเดี๋ยวผมไปเล่นเมืองพีคก่อนแล้วกันวิใส่พาโลมามามันดีนะเว้ยทุกคนเก็บกระสุนได้เยอะนะครับ จังหวะนี้สบายแน่นอนเราเลยเหมือนว่าตัวนี้เขาไม่วิ่งเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมเข้าวงก่อนแล้วกัน ค่อยเดินไปทีละวงนะครับเราไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวเล่นฝั่งเขตบีมาก่อนก็ได้ครับ ดักฆ่าคนไปก่อนเรื่อยๆเรา สายชิวแน่นอน เกมนี้สกายกับซองควงครับซองควงใส่สโมด้วย เป็นไงล่ะไม่ใช่ไซสมานะไซสโมครับผม วิด้านล่างเหมือนจะมีตัวว่ะ เลสโซนลงแบบนี้ผมว่ามีตัวแน่นอนเลยรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องขอระวังนะฮะจังหวะนี้ครับเอามันขี่รถไปแล้วว่ะ ต่อหน้าต่อตาผมเลยยังดีอยู่ครับที่มันขี่รถไปครับตอนแรกว่าจะนั่งแคมป์นะครับแต่นั่งแคมป์มันน่าจะแบบถ้าผมนั่งแคมป์เดี๋ยวเกมมันไม่มันครับทุกคนครับ เราต้องแบบเดินล่าหน่อย นึกว่าคนครับหัวเหมือนคนเลยอะ แถวนี้มีตัวเหรอเนี่ย ทำไมมีกล่องศพครับเดี๋ยวดักค่ายตัวหน้าก่อน ที่ผมไปยิงเขาตอนแรกนะ ไม่ใช่ยิงเขาดิไปปาระเบิดใส่เขาตอนแรกนะ แต่เขาดันรอดไม่ได้ครับ จังหวะนี้ขอปิดจ็อบก่อนแล้วกัน นายไม่มีโอกาสรอดแล้วนะเพื่อน หมายเลขที่หนึ่ง นายจะต้องตุยนะครับ โหเขาจะเดินมาวะอุ้ยยังยิงกันอยู่เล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 ยตรงนี้ ยังยิงกันอยู่เลยเหรอน้อง ใส่กันดิเพื่อนเรียบร้อยครับ หมายเลขที่หนึ่งตุยจนได้ครับ เดี๋ยวเจอผมดักเดี๋ยวเจอผมดักแค่นั้นแหละรอจังหวะเขาวิ่งครับทุกคนครับไม่มีตัวอยู่กับเรานะแถวนี้นะ เปิดไปครับ โอ้โหโดนหัวไม่ตาย อุตส่าห์จังหวะนิ่งๆเลยเมื่อกี้ โดนหัวไม่ตายเบาเกินไปเปล่า damage ผมอะกระสุนเหลือ200ครับตอนนี้คนเหลือ12นะคิดว่ากระสุนพอแน่นอนครับผมคิดว่ากระสุนพอนะ โอ้กระสุนเหลือประมาณ7แม็กเลยสบายแน่นอนครับเดี๋ยวรอจังหวะเขาวิ่งแล้วกันครับพยายามเก็บกระสุนไว้ก่อนแล้วกันเซนต้าอุ้มครับจังหวะนี้วิ่งดิเพื่อนวิ่งแล้ววิ่งแล้วจังหวะนี้เปิดไป อยู่นอกหมอกครับยังไงก็เสียครับยังไงก็เสียเราอะยังไงก็เสียเราครับ ยังไงก็เสียเราครับจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับ1 คิวครับสวยพี่สวย ก็มาดิครับน้องโทษทีละกัน พอดีปืนพี่มันแรงกว่าด้านล่างว่ะมี airdrop ลงว่ะ วิอะไรอะ นึกว่าใครนั่งแคมป์นะครับ ร้อนอีกแล้วแม่งเหมือนคนมากเลย มันแอลคนเหลือ9คนเองนะ เดี๋ยวผมไปดักตรงหน้านี้ดีกว่าด้านหน้าฝั่งห้องน้ำดีกว่าเฮ้ยผมคิดว่าวงบีบด้านบนแน่เลยว่ะเดี๋ยวขึ้นไปเล่นฝั่งบ้านเขียวดีกว่าครับ ผมคิดว่ายังไงวงมันก็แบบว่าบีบด้านบนนะถ้าวงมาแบบนี้ เกือบตาย คือเมื่อกี้ว่าจะหันไปตั้งไอ้วอลแต่มันหันแบบไม่ทันอะครับทุกคนโหจะรอยิงเราด้วยวะ นี่ไม่เอาเรื่อง โอ้โห ดันปะเนี่ย โอ้โหแม่งดันด้วย เช็ดแค่โคตรตึง โดนไปดิ มาดิ โอ้โห ไม่รอดว่ะ เจอด้านล่างยิงครับทุกคนครับ เสียดายว่ะเกือบได้แล้ว โอ้โหจบอันดับไหนเนี่ยโอเคครับก็ถือว่าแรงบวกอยู่ครับอุ้ยขึ้นในมอน4เลย สวยพี่สวย จบอันดับที่8ครับก็ถือว่า mission complete ครับเพราะว่าแรงโลบวกครับทุกคนครับได้มาทั้งหมด6 kill ครับผมเกมนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ภารกิจของเราสำเร็จครับตบมือฮะ ฝากการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากมี challenge อะไรมาให้อุ้มเมอร์ทำนะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับเดี๋ยวมาจัดให้ครับผมสำหรับ challenge ต่างๆฮะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย